รายการใหม่ที่ ผมอยากจะลองทดลองใช้เครื่องจริงๆนะครับเพราะว่ามีหลายคลิปแล้วนะครับที่ว่าเราอธิบายนะครับ ก็คือมีช่างมาทดลองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองด้วยตัวเองนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนิคมลองเครื่องนะครับรายการใหม่ที่ ผมอยากจะลองทดลองใช้เครื่องจริงๆนะครับเพราะว่ามีหลายคลิปแล้วนะครับที่ว่าเราอธิบายนะครับ ก็คือมีช่างมาทดลองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองด้วยตัวเองนะครับว่า เครื่องแต่ละเครื่องนะครับการใช้งานเนี่ยยากหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็อยู่ในวงการนี้มานานพอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่เคยมีการ ลองใช้แบบจริงจังนะครับวันนี้นะครับก็จะมาทดลองใช้นะครับง่ายๆนะครับก็คือเริ่มต้นก็คือเครื่อง milling นะครับเครื่อง milling รุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น XJ9512 นะครับเป็นเครื่อง milling ของ MEGA นะครับรุ่น XJ9512/D นะครับ พอเราเปิดจากลังมานะครับนี่นะครับเปิดจากลังมาก็จะมี ตัวเครื่องแถมมาให้นะครับแล้วก็มีกล่องหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็มีประแจที่แถมติดกับเครื่องมานะครับประแจนะครับที่ติดมาก็จะมีเบอร์36กับ34นะครับหากเป็นเบอร์34นะครับก็เอาไว้ล็อกเวลาที่ เราถอดหัวเปลี่ยนคอเลตนะครับหากเป็นเบอร์36นะครับนี่นะครับ เอาไว้ คลายที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ เวลาที่เราใช้งานนะครับ นี่นะครับใช้งานเวลาที่เราใช้งานคือต้องการที่จะเอียงองศานะครับ ดึงนะครับคลายตัวนั้นแล้วดึงนะครับนี่นะครับ ก็คือสามารถที่จะโยกได้แล้วนะครับเอียงองศานะครับได้ทั้ง45องศาได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ หากเราเก็บนะครับตัวนี้ จับเข้าล็อกนิดนึงนะครับ อันนี้คือล็อกแล้วนะครับแล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็น นี่นะครับมอเตอร์ขนาด1แรงนะครับใช้ไฟ220นะครับก็คือไฟบ้านปกติทั่วไปนะครับ ระยะที่ ขึ้นลงสูงสุดนะครับตัวนี้สามารถที่จะได้ถึงขนาด180มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระยะตัวนี้นะครับได้อยู่ที่ประมาณ300นะครับแล้วก็ระยะเข้าออกนะครับเข้าออกก็อยู่ที่ประมาณ4นิ้วถึง5นิ้วนะครับแล้วก็ สามารถที่จะใช้งานเจาะนะครับงานเจาะนี่ก็สามารถที่จะได้ถึงขนาด4หุนนะครับหากเป็นงานกัดนะครับได้ถึงขนาด5หุนนะครับหรือ เป็นดอกปาดนะครับได้ถึงขนาด30 มิลนะครับก็คือเครื่องเล็กนะครับก็จะทำงานได้ประมาณนี้หากท่านที่ ต้องการทำงานใหญ่งานหนักกว่านี้นะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเติมนะครับเรามีเครื่องให้เลือกหลายรุ่นนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาใช้งานก็คือเป็น ปากกานี่นะครับ เป็นปากกามิลลิ่งล็อกที่ปากกาเลยนะครับ หากเราจะใช้หน้านี้เราล็อกที่ปากกาเลย นี่นะครับ ล็อกกันเลื่อนกันนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง งานเจาะดูก่อนนะครับง่ายๆนะครับนี่นะครับ ลองปรับมานะครับนี่นะครับปรับหาศูนย์ดูก่อนนะครับประมาณเอาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเลื่อนมาฝั่งนี้นิดนึง ตัว ชิ้นงานที่เราจะลองทำ เป็นตัวไหนครับนี่นะครับ ชิ้นงานก็เป็นตัวนี้นะครับ มันมีรูอยู่แล้วนะครับมีรูอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะลอง เจาะรูเพิ่มก็ได้นะครับล็อกตัวนี้นะครับก็จะคือ มันจะซ้ายขวาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราจะล็อกเข้าออกนะครับก็คือล็อกตัวข้างล่างนะครับนี่นะครับ ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะทำงานซ้ายขวานะครับ ให้เราล็อกตัวปรับนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับไฟขึ้นแล้วนะครับ ไฟขึ้นนะครับเปิดกดปุ่มสีเขียวนะครับ หน้าปัดดิจิตอลนะครับเริ่มทำงานนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับรอบความเร็วนะครับสูงสุดได้ถึงขนาด 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับเปิดมันจะดังแก๊กนะครับ รอบความเร็วก็เริ่มที่จะทำงานนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นงานเจาะนะครับเราไม่ต้องเร็วมากก็ได้นะครับ แล้วก็หากเป็นงานเจาะนะครับต้องมีนะครับน้ำหล่อเย็นไว้นิดนึงนะครับช่วยนะครับเพื่อที่ไม่ให้ดอกมันไหม้นะครับ ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้นะครับสามารถที่จะ ใช้งานเจาะนะครับก็ สามารถที่จะใส่ดอกใหญ่สุดนะครับก็ได้ถึงขนาด 3 มิลนี่นะครับ คราวนี้เราเจาะได้แล้ว2รูนะครับคราวนี้เราจะ มาเจาะที่รูนี้นะครับรูนี้เราก็ใช้วิธี เดี๋ยวผมขออนุญาตยืนนะครับเพราะว่า นั่งแล้วรู้สึกว่ามันจะตื่นเต้นนะครับ จริงๆคือก็นั่งได้ยืนได้นะครับ เครื่องมิลลิ่งก็ไม่ได้มีกฎข้อบังคับอะไรนะครับ ถนัดแบบไหนก็นี่ได้นะครับ นี่นะครับเรา ปาดได้นะครับข้อดีของเครื่องมิลลิ่งนะครับ นี่เราจับผิดทางนะครับมือนี้ต้องจับฝั่งนี้นะครับถึงจะสะดวกนะครับนี่นะครับเราจะได้ ไม่หลงทิศนะครับ ให้มันออกจากเกลียวเนี่ยอย่างนี้จับอย่างนี้ออกนะครับแล้วก็ใช้ ประแจนี่ก็ได้ลองดูนะครับ นี่นะครับเคาะออกในลักษณะนี้นะครับ สอบถามข้อมูลโทร 0969359907 สนใจสั่งซื้อ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ inbox นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ